นี่เครื่องปั่นขีดเส้นนะคะ มัน ตัวนี้มันหลุดพังไปนานแล้ว เราซื้ออะไหล่มานะ เดี๋ยวติดโค้ดไว้ให้ กลับมาใช้ได้แล้ว เป็นแบบนี้นะ เห็นปะ เป็นตัวดี เออ มันจะเป็นตัวดีอ่ะฮะ ประมาณนี้ ใช้ได้เหมือนเดิม
ขมิ้น อันนี้เราตากแห้งไว้นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เราไปซื้อแบบ ตัวเล็กๆอ่ะ เออ ตัวเล็กๆ อันนี้ อันนี้เหมาะแบบ นะคะ ตัวเล็กๆพวกเนี้ย อืม ตัวเล็กที่เสียบสาย ยู เอส บี มันเหมาะกับ ไม่เยอะเออ หั่นสับกระเทียมพริกแกงเล็กๆเนาะ โอเค แต่ว่าถ้าหยาบๆอย่างนี้หรือแห้งๆอย่างนี้ต้องรุ่นนี้ อืม เปิดให้ดู คลิปประมาณนี้ละเอียดนะคะ ก็ ค่อยไป ใครจะไปกองไปอะไรก็ไปกองเอา ประมาณนี้ เห็นไหม ก็ปั่นอีก อืม อยากละเอียดกว่านี้ปั่นอีก ชงชาก็ได้ เอาไปผสมโยเกิร์ตกับเกลือขัดผิวก็ได้ ประมาณนี้ ถ้า เดี๋ยวบดอีกรอบ เออ จ้ะ ติดสติกเกอร์ ชนิด ให้รู้วันเวลา จริงดมกลิ่นมันก็ได้ แห้งและเย็นเราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะมันอยู่ในตู้เย็น มาเป็นปีละ เยอะถุงใหญ่ หกคูณเก้าเนาะ อืม